สวัสดีครับพี่น้องป้องปายบ้านเฮาทุกท่านสุขบุสุขคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อคือเก่าครับพี่น้องครับกับบ่าวต้นมื้อนี้สีเว้นๆนะครับพี่น้องครับอากาศดีๆนะครับใต้ฮ่มไผ่ลมเย็นๆมื้อนี้บ่าวต้นก็มากินแจ่วคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ได้ หมากเสาวรสครับพี่น้องครับเบิ่งดู หน่วยกำลังดีครับพี่น้องครับหมากเสาวรสหน่วยเอาเจาะนะครับพี่น้องครับมันกลิ่นหอมแฮงพี่น้องเบิ่งปาดออกมาแล้ว มึงนะครับ ปาดออกมาแล้วกลิ่นหอมแฮงนะครับมีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่กำลังพอดีนะครับ นี่ผู้ใดมักส้มกำลังพอดีก็กินนะครับผู้ใดมักใส่แจ่วก็มีแจ่วนำพี่น้องมากินนำกันครับเบิ่ง ซิมแบบบ่ต้องใส่แจ่วเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับนี่ ออกเปรี้ยวนิดๆครับพี่น้องครับ เปรี้ยวหวานๆ ตัวในหลายครับพี่น้องมึงดู โอ้ตอนซ่อน คือหอมคักเลยพี่น้องบัดนี้ ตัวครับ หอมคัก นี่ครับ ห้อยพริกเกลือจักหน่อยพี่น้อง โอ้ในหลายคักพี่น้องมึงดู ตอนซ่อน เสาวรสพันธุ์พื้นเมืองครับพี่น้อง หวานแห้ง มันส้มบ่หลายส้มกำลังดีครับ ส้มพอดีพอดี นี่ครับผมว่าบ่ต้องใส่น้ำพริก บ่ต้องใส่พริกเกลือนะสิแซ่บพี่น้องมึงดู โอ้ บ่ต้องใส่พริกเกลือนะสิหอม หอมหวาน ไปใส่พริกเกลือให้หยังล่ะว่าบัดนี้มึงดูครับใน พริกเกลือเยอะจักหน่อยนะพี่น้องนะมึงดู บ่ใส่ให้มันกลมกล่อมซื่อๆครับพี่น้องครับบ่ใส่ก็สิแซ่บคือกันครับพี่น้องมึงดู โอ้หวานหน่อยนี่หวาน สดๆขาวเกลี้ยงเมื่อร้อยเลยพี่น้อง หวานแต่ว่ากะสิแอบ เปรี้ยวแหน่จักหน่อย นะครับ โอ้ในหลายแห้งพี่น้องมึงดู ป๊าดตัว คุณนะครับ เต็มถ้วยเต็มฝาเลย โอ้หอมซ่อน เหยาะพริกเกลือใส่จักหน่อยพี่น้อง เพิ่มความกลมกล่อม โอ้ย มึงดูครับ เนื้อหลายแฮงครับพี่น้อง มึงดู เนื้อหลายนวลหลายแฮงครับ ตัวคือหอมแต่ หน่วยนี่พี่น้อง ในเต็มฝาเลยครับ มันสิออกเปรี้ยว เปรี้ยวออกหวานครับ แล้วก็เติมความเค็มจักหน่อยนะครับ ให้มันกลมกล่อม กะสินัวตื่มกันครับพี่น้องครับ ดูครับ โอ้ หวานหอมแซ่บครับพี่น้อง เบิ่งดูครับ เต็มหน่วยดีอีหลีครับพี่น้องครับ เสาวรสนะครับ เปรี้ยวอมหวานนะครับ เพิ่มความนัวจักหน่อยครับพี่น้องครับ ใส่น้ำปลาแดก หลักสูตรใหม่พี่น้องบัดนี้ จวดๆเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ย เบิ่งดูครับ น้ำปลาแดกเข้าไปบัดนี้ ตุกกะนัวตะ แปลกดีคือกันได้ใส่น้ำปลาแดกก็ได้ นะครับ เนื้อหลายแฮงครับพี่น้อง โอ้ หอม หอมแฮงพี่น้อง หอมคักหอมแน่ ส่วงวาบส่วงวาบเลยพี่น้องเอ้ย คัก คันใส่มันสิออกหวานนะครับ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ แต่ว่าเพิ่มความนัวกลมกล่อมโดยพริกเกลือ แซ่บคักพี่น้องบัดนี้ หอมแฮง หน่วยก็บ่ใหญ่ครับพี่น้องครับ หน่วยก็กำลังพอดีนะครับ หน่วยกำลังพอดีกิน บ่ใหญ่ปานใด อันซุมนี้หน่วยน้อยอยู่ครับนี่ อันซุมผมไปเก็บมานี่มันน้อย คันหน่วยประมาณนี้มันสิพอดีครับพี่น้อง เนื้อคักอีหลีครับพี่น้อง โอ้ เนื้อนี่หอม เนื้อนี่หอมหวานแฮงครับ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ทั้งส้มทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน ครบสูตรเลยครับ มื้อนี้ได้ความนัวกับน้ำปลาแดกพร้อม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ กินหมากเสาวรสนะครับพี่น้อง เสาวรสหน่วยนะครับ กำลังพอดีแซ่บๆนะครับ หวานๆนะครับ หวานหอมนะครับ พันธุ์พื้นเมืองนะครับพี่น้องครับ ครับ คันฮักคลิปนี้กะกดไลค์เด้อครับเด้อ ถืกใจกะกดแชร์ เบิ่งแล้วกะอย่าลืมนะครับ กดติดตามทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านนะครับ เดี๋ยวบ่าวต้นกะสิมีแนวมาสู่พี่สู่น้อง มาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับผม แซ่บๆนัวๆนะครับพี่น้องครับ ติดตามบ่าวต้นได้ในหลายช่องทางนะครับ บ่ว่าสิเป็นเฟซบุ๊ค ติ๊กต็อกนะครับ บ่ว่าสิเป็นแฟนเพจนะครับพี่น้องครับ เข้าไปติดตามทางลิงก์นะครับ ใต้ลิงก์ที่บ่าวต้นพิมพ์ไว้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องกะมีช่องทางติดตามกันหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นไปแล้วครับ สวัสดีครับ